มาแล้วนะคะ น้ำมาแล้วนะคะ ทั้งน้ำหนุนแล้วก็น้ำเหนือมาเจอกันค่ะ แต่ลูกค้าก็แน่นๆนะคะ ลูกค้าบอกว่านี่คือสิ่งที่ต้องการว่ะ ก็คือลูกค้าชอบว่ะ ก็คือลูกค้าปลื้มมากว่ะ ลูกค้าปลื้มแม่ค้าก็ปลื้มนะคะ น้ำมาแล้วนะคะ ชอบเหรอ
แฟนมาเพื่อสิ่งนี้แหละ
หรอ มาเพื่อตะลุยน้ำเหรอคะ <laughs>
ฟิลเหมือน ฟิลเหมือนกินริมหาดแต่ที่ไหนได้ แม่น้ำ
เธอดูลูกค้าฉันสิ พร้อมมากนี่ โอ้โห ถอดรองเท้านะคะ เป็น วี ไอ พี ถอดรองเท้ากิน
เหมือนรู้ครับ
ฮะ
เหมือนรู้
มันรู้แล้วเธอดูลูกค้าฉันสิใส่กางเกงมาคือพร้อมลงน้ำนะคะกางเกงเซิร์ฟ เลิศเห็นไหม นี่คือมิติใหม่ของการกินหมูกระทะของบ้านของลูกค้าบ้านฉัน ร้านอื่นๆที่เขาแบบกินสบายๆก็ไม่กินกัน อยากเป็นผู้ อยากเป็นผู้ประสบภัยอ่ะบ้านเนี้ย เธอลูกค้าฉันอยากเป็นผู้ประสบภัยเธอดูสิเห็นไหมกินไปน้ำกระเด็นไปก็แบบว่าชอบกันน่ะ โอเคไหม ชุ่มฉ่ำเนาะอืม โอ้โห ชุ่มฉ่ำมาก นี่คือเหมือนเรากินริมทะเลไงจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เออ สัญญาณแรงมากคลื่นเยอะ
มีอุทกภัยเล็กน้อย
<laughs> เขาเรียกว่าอยู่ดีๆ อยากมาเป็นผู้ประสบภัย
เพราะว่าน้ำข้างนอกมันเสมอ
โอ้สิงคโปร์ ว้าว Say hi uh, thank you so much. เป็นไงบ้างคะสาวๆ
อร่อยค่ะ ลองเคย
เตรียมพร้อมเลยคะรองเท้าก็พร้อมเหรอคะ
รองเท้าก็พร้อม
พร้อมมาก <laughs> เป็นประสบการณ์นะคะ หมูกระทะในฐานะผู้ประสบภัยค่ะ ตอนมายังแห้งค่ะ ตอนกลับเปียก เปียกไปหมดแล้วนะคะ เป็นความแบบ ประจำสม่ำเสมอชินชินทุกปีนะคะ แบบนี้ทุกปี แต่วันนี้ก็เต็มค่ะ เนี่ยตอนลูกค้าเดินมา แห้งนั่งกินอยู่น้ำขึ้น นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือแห้งแล้ว ก็คือน้ำแห้งแล้วก็คือ หลายอารมณ์มากลูกค้าเรา ตอนมา แห้ง นั่งกินอยู่ น้ำมาน้ำขึ้น คลื่นซัดเปียก แล้วตอนนี้น้ำลงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนกินขนมเสร็จลูกค้าก็คือ แห้งกลับค่ะ พื้นแห้งแล้วนะคะ ก็คือเจ้าพระยาไบโพล่าเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเอง ดีๆน้ำก็หมดแล้วเธอน้ำขึ้นเร็วมาก น้ำลงเร็วมาก เนี่ยสามสาวคนนี้ตอนมาก็แห้งตอนกลับก็แห้งเห็นไหมบุญของพวกเธอ แห้งหมดเลยค่ะ อู้ไม่เป็นไรเท้าเปียกเดี๋ยวเราก็ทำให้มันแห้ง เป็นประสบการณ์ของลูกค้าบ้านเรานะคะ บ้านท่าน้ำนนท์ค่ะ